สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่แป้งขอมาแถลงข่าวหน่อยนะคะน้องๆเกี่ยวกับอีเวนต์สงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะคะโดยจากเป็น map ที่คนไทยสร้างน้องๆน่าจะเห็นกันแล้วนะคะหลายๆช่องก็ทำคลิปลงไปซึ่งมันมีข้อมูลความจริงเนี่ยที่น้องๆควรจะตั้งใจฟังจากคลิปพี่แป้งให้ดีนะคะนั่นก็คือของเนี่ยที่เขาจะมาแจกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะน้องๆโดยที่จะมีน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วคือหนึ่งปืนฉีดน้ำค่ะสองที่เป็นหัวสงกรานต์หรือหัวไข่สงกรานต์นี่นะคะน้องๆและอีกอันนึงก็จะเป็นมงกุฎนะคะน้องๆที่เป็นเหมือนกองทรายนะคะแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นมงกุฎซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยพี่แป้งมั่นใจว่าอยากที่จะได้ปืนฉีดน้ำไว้ใส่วันสงกรานต์กันแน่นอนค่ะแต่สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้ก่อนนั่นก็คือไอการที่น้องๆไปดูคลิปจากช่องใครก็แล้วแต่เนี่ยคือพี่แป้งอ่ะไม่ได้ว่าว่าเขาทำผิดหรืออะไรนะคะบางทีเขาอาจจะบอกข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้กับน้องๆซึ่งการที่น้องๆจะได้ปืนฉีดน้ำเนี่ยไม่ได้มาจากการที่น้องต้องไปเก็บเหรียญตาทั้งหมดสิบแมปนะคะอันนี้ขอบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนะคะเพราะมีน้องๆใน Discord ของพี่แป้งนะคะเขานั่งทำตั้งแต่เช้าหรือนั่งทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะแล้วก็ยังเข้าใจผิดว่าที่ตัวเองทำเนี่ยจะได้ปืนฉีดน้ำพอเขารู้ว่าไม่ใช่ปืนฉีดน้ำเนี่ยเขาก็บอกออกไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้จักพี่ซึ่งพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปทำก่อนหรือไปดูคนอื่นก่อนที่พี่จะทำอะไรแบบนี้นะคะพี่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่ถูกแต่พี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบเออไปศึกษามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออว่ามันเป็นอะไรยังไงซึ่งจะบอกว่าใครที่อยากได้ปืนฉีดน้ำน้องๆต้องรอให้เจ้าของอีเวนต์เนี่ยเขาเปิดเป็นสาธารณะให้น้องๆเข้าไปเล่นก่อนนะคะส่วนไอ้สิบ map สิบเหรียญตาเนี่ยหากน้องๆอยากได้ของฟรีจากชิ้นอื่นๆที่ไม่ใช่ปืนเนี่ยน้องๆสามารถนะคะไปเก็บเหรียญตาได้เลยซึ่งพี่จะทำรวมนะคะน้องๆสิบ map สิบเหรียญตาให้กับน้องๆในหนึ่งคลิปเลยใครที่อยากได้นะคะรอติดตามช่องพี่ได้นะคะส่วนปืนก็รอหน่อยนะคะส่วนหัวไข่ที่เป็นสงกรานต์เนี่ยก็ต้องรอนะคะจนกว่าเจ้าของเขาจะมาเปิดเป็นสาธารณะนั่นเองนะคะ